ไอ้เปียก
ไอ้ไทย มึงมาทำไม
ไอ้ไทย
มึงมาเร็วกว่าที่กูคิดไว้เยอะเลยนะ ยอมซะเถอะ คราวนี้มึงแพ้กูแน่
สอง เรื่องนี้ มันเป็นเรื่องของเราสองคน พวกมันไม่เกี่ยว ปล่อยมันไปเถอะ
เรื่องมาปาง มึงชนะกูไปทิ้งแล้ว แต่มึงไม่ชนะกูทุกเรื่องหรอก เรื่องเนี้ย มึงแพ้กูแน่ ยิ้ม
กูไม่ได้ชนะมึงแค่เรื่องมาปางเรื่องเดียวเท่านั้นนะ กูยังชนะมึงได้อีกเรื่องหนึ่ง ว่าแต่มึงกล้าหรือเปล่า
เรื่องอะไรวะ ยิ้มอีกแล้ว
ไพ่ไง
มึงท้ากูเหรอ
ใช่ ถ้ากูชนะมึงอ่ะ มึงต้องปล่อยพวกกูไป มึงจะยอมไหม
ทำไมกูต้องแลกกับมึงด้วยอ่ะ ฮะ
ก็ถ้านักพนันที่ประกาศตัวเองว่าเก่งที่สุดไม่กล้าแล้วก็ กูก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงละ
กูให้โอกาสพวกมึง3 เกม ถ้ามึงชนะกูได้แม้แต่เกมเดียว พวกมึงรอด แต่ถ้าพวกมึงแพ้กู ตาย เจกแจกไพ่ เกมแรก ป๊อกเด้งเอาเฉพาะไพ่บนมือไม่ต้องสู้
เละหมดแล้ว เก็บให้กูเคี้ยวมั่งเถอะ สับเหี้ยละเอียดขนาดนี้
พวกมึงรอดแล้วไปกันได้ กูบอด
บอดกินไป
มีไพ่อะไรต่างกับบอดอีกเหรอ
อันนี้ไพ่เหี้ยอะไรล่ะมีโจง2 ตัวเนี่ยฮะ บ้าเปล่า ลอกกูไม่เอาแจกใหม่
ทำไมไม่คิดว่ากูจะชนะมันบ้างอะ
ทำอย่างนั้นไม่ได้การเป็นนักเล่นนะมันต้องมีจรรยาบรรณ ใช่ไหม เองจะมาโมเมม่อมแม่มอย่างเงี้ยมันไม่ถูกหลักไอ้สองให้เด็กแจกใหม่
เจ๊กแจกไพ่ใหม่
เฮ้ย มันอยู่คนเดียวอะ
7 แต้ม 2 เด้ง
ของกูไม่มากไม่น้อยหรอกเว้ย ป๊อก8 2เด้ง <laughs> หวังว่าเองคงไม่ฟุกป๊อก9นะ
แต่กูฟุก ป๊อกเก้าสองเด้ง
เฮ้ย
เดี๋ยว กูบล็อก10 2เด้ง
เฮ้ย มีหรือว่าป๊อก10 2เด้งอ่ะ
อ่ะเวลามึงก้าว2ตัวป๊อก8 2เด้งเลยจัดของกู10 2ตัวก็10 2เด้ง
เป็นไปได้ไหม
โอกาสของพวกมึงเหลืออีก2เกม
ไอ้นี่ก็จริงจังตลอด
ต่อไปโป๊กเกอร์ แจกทีเดียวให้หมดไปเลย ไม่ต้องลุ้นทีละใบ
เปียก
ใจเย็นนะเพื่อนโป๊กเกอร์กูถนัด มันอ่านหน้ากูไม่ออกหรอก
มันอ่านหน้ามึงไม่ออกแต่มันอ่านไพ่มึงออก
ไว้กู3
<laughs> หมด
อ้าวไอ้สัตว์หัวเราะอย่างกับไม่ดี
ไพ่กูเลวกว่ามึงอีกแหมถ้ามีสามมาหากูนะกูตองเลย
เหรอ
คู่แหม่ม สองคู่
แหม่ม ตองแหม่ม คู่แจ็คกูเฮา
ไอ้เจ๊กมึงทำไพ่เหรอ
ไม่ได้ทำ เฮ้ยสองไพ่ลูกน้องมึงก็เป็นคนแจกอะ แล้วบนมือกูมันก็ขึ้นมาอย่างเงี้ย
กูไม่ได้หมายความถึงไพ่บนมือมึงกูหมายความถึงไพ่บนมือกู
Royal Straight Flush
อุ้ย
มึงพูดใครอ่ะ
กูพวกมึงนี่แหละ มึงจะเคยเห็นไหมแบบเนี้ย สุดยอด
พวกมึงเหลืออีกเกมเดียว
ว้ายทำไมไวจัง
เกมต่อไปก้าวเก
เล่นสีหรือเปล่า
ไม่เล่น
โอ้โหแม่ง9 แต้มมีสีด้วยโอ้โหงี้ใช้อะไรไม่ได้เลยเฮ้ย ฮะ คนแก่ดำ เฮ้ยผู้หญิงขาว จะลุ้นอะไรเหรือใบเดียวแล้วโอ้หัวใจคนดำสุดยอดเลยเฮ้ยจับมือที่เว้ยนี่เขาเรียกว่าเลียงต่อยอดฮ่า จับมือที่ จะบอกมันมีดีกว่านี้อีกอะ
ถ้าไอ้เปียกยังใหญ่ไม่พอ งั้นเอาของกู
เฮ้ย
ตองเอ็ด
ตองเอ็ด
<laughs> ไอ้ไทยตองเอ็ด พวกกูชนะ พวกกูรอด
นั่งลง
ไอ้สองมึงอย่าตุกติกมึงบอกพวกกูเองไว้เล่น3 เกมถ้าพวกกูชนะเกมใดเกมหนึ่งพวกกูจะรอดไง
ใช่ตองเอ็ดใหญ่สุดที่ไหนที่ไหนก็เล่นอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ
ที่อื่นเล่นยังไงกูไม่รู้แต่ที่เนี่ยสองใหญ่สุด ของกูตองสองเว้ย